พระอริยเจ้านะท่านอยู่กับร่างกายขันธ์ห้านี้เหมือนกับอยู่กับเสือตัวร้าย ณวันที่เสือตัวร้ายมันตายลงไปนั่นแหละท่านถึงจะสบายใจ แต่ถ้ามันยังไม่ตายนะท่านไม่สบายใจหรอก ท่านต้องท่านต้องอยู่ด้วยสติ สมาธิแล้วก็ปัญญา ถามว่าไอ้เสือตัวเนี้ย สักพักเราไม่ตามใจมันเป็นไงครับ มันโกรธ เอาไงล่ะ พานใส่คนอื่นสิ มันอยากได้ ไอ้คนนี้บอกว่าอย่าเอา ไม่ให้ เป็นไงล่ะ โกรธ เกลียด พยาบาท เห็นไหมครับ เสือตัวเนี้ยร้ายกาจมากๆ เราจะอยู่กับมันยังไง เราต้องถามใจเราให้ดี แล้วมันก็พาเราไปสร้างกรรมสร้างเวรต่างๆนานาทุกวันนะครับ ตั้งแต่ตื่นยันหลับ สร้างด้วยความคิด สร้างด้วยคำพูด สร้างด้วยการกระทำ สร้างทั้งสามทาง เรามีอะไรไปหยุดเขาล่ะ หยุดได้ไหมล่ะ ไม่ได้เลย ก็ไหลตามสิ มันพาคิดก็คิดไป คิดนินทาคนก็นินทาไป คิดชั่วก็คิดไปอย่างเงี้ย หยุดยังไงล่ะ หยุดไม่ได้ บางทีมันพาเราพูด สัพเพเหระไป ด่าคนนั้นว่าคนนั้นนินทาคนนี้ ก็ทำไป เราเอาอะไรไปหยุด แต่พวกเราโชคดีแล้วที่มีเครื่องมือในการหยุดที่พระพุทธเจ้าได้สั่งสอนเรา หยุดด้วยทานเป็นเบื้องต้น มันโลภมักนะ มันโลภนักใช่ไหม ให้ทาน ละความตระหนี่ถี่เหนียวในใจของเรา ทุกๆครั้งไป การให้ทานทุกครั้งจึงเป็นการให้เพื่อละความตระหนี่ในใจของเรา มันโกรธนักใช่ไหม รักษาศีลเข้าไว้ นึกถึงซะว่าถ้าเราไปทำให้บุคคลอื่นเดือดร้อน กรรมนั้นย้อนกลับมาหาเราทั้งหมดแน่นอน เราจึงต้องรักษาศีล มันจะหลงความตายใช่ไหม เข้าใจความเป็นจริงของการเกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์ ให้ชัดเจนด้วยปัญญาญาณอย่างรู้ นี่คือเครื่องมือที่พระพุทธเจ้าได้ให้เราไว้แล้ว แต่เราจะเดินไหมเท่านั้นเอง แล้วชีวิตพวกเราจะบอกว่าไม่ตายเหรอ ทุกคนก็ตายให้เราดูเยอะแยะแล้ว จะบอกว่าไม่แก่ ทุกคนก็แก่ให้เราดูมาเยอะแยะแล้ว เราจะหลอกตัวเองไปถึงไหน เราควรจะตื่นได้แล้ว และเราควรจะรู้ความเป็นจริงได้แล้ว จิตของเราถึงจะเบิกบานตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นสาวกสาวกะ